Triopo K3 ห้าสิบห้า นะครับ เป็น softbox ขนาด ห้าสิบห้า เซน เป็น softbox พกพาเล็กแล้วก็บางเบามากนะครับ ตัวนี้เป็น softbox ที่กางง่ายมากนะครับ กางง่ายยังไงเรามาดูกัน ในชุดจะมีตัว softbox นะครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็มีเมาส์ ตรงนี้เป็น Mount Bowens นะครับ ตัวเมาส์เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเมาส์ที่เป็นพวก speedlight ได้นะครับ ตัวนี้ ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับ เราสามารถซื้อทีหลังเพื่อเพื่อใส่กับ speedlight ได้นะครับ มีผ้าขาว สองชั้น แล้วก็มี grid ให้ครบชุดนะครับ เวลาใช้งาน ปลดล็อกตรงนี้นะครับ กดล็อกเข้าไปแก๊กเดียว ได้เป็น softbox ทรงสวยๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะใช้กับแฟลชสตูดิโอหรือไฟ LED นะครับ เอา Mount Bowens มาใส่ ก็สามารถใช้งานอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วแล้วในชุดเนี่ยเขาจะมีอยู่หลายขนาดมากนะครับ จนถึงใหญ่สุดก็คือที่เป็นแปดเหลี่ยมนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน แล้วก็มีที่เป็น strip box ด้วยครับ